สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว
นักเรียนเคารพ
สวยงาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ก็ เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนทฤษฎีกันบ้างแล้วนะครับ เกี่ยวกับ การสร้างงานมัลติมีเดียนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะสอบเก็บคะแนนกันเป็นการสอบปฏิบัตินะครับ 20 คะแนน หลังจากนั้น เราก็จะสอบจริงนะครับในสัปดาห์ต่อไป เราเรียนผ่านภาพยนตร์ครับ แต่ว่าจะพาทำ MV นะครับมันง่ายกว่า ก่อนไปเราจะมาเรียนรู้กันว่ากระบวนการต่างๆ ในการเตรียมงานที่จะถ่ายทำจริงๆ มันมีอะไรบ้างนะครับผม เราตั้งใจ นะครับก่อนอื่นที่เราจะลงไปภาคสนามกัน เรามาดูหลักการวิธีการหรือที่ทางวิชาการเขาเรียกว่ากระบวนการนะครับ เราต้องมีอะไรบ้าง เราต้องมีอุปกรณ์ อย่างน้อย 1-3 ตัวนะครับครับ นี่เป็นการ close up ของมุมต่างๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องในการตัดต่อ ทีนี้งานเราก็จะมีตั้งแต่งาน before อย่างนี้ แล้วก็งาน after ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการวางแผนงานเราต้องรู้ว่าเราต้องการคอนเซปต์อะไร จะทำไปในแนวไหน เพราะว่าการวางแผนเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดครับ สมมติว่า เราลงมาถ้าเราต้องการภาพอย่างนี้ เราต้องการตัดหลัง เราก็ต้องหาวิธีตัดหลังให้มันง่ายที่สุด ก็คือการใช้ green screen ทีนี้คอนเซปต์เรามันต้องเป็นลูกทุ่งเสื้อยืดกางเกงยีน อันนี้สมมุติให้ฟังนะครับว่ามันเป็นคอนเซปต์แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง เสื้อยืดกางเกงยีนกีตาร์ตัวหนึ่งแล้วก็พระเอกก็จะหน้าแบบผู้บ่าวที่บ้านนิดนึงก่อนอื่นครับการวางแผนก็คือต้องมีการประชุม กันว่าเราจะเอางานเป็นแบบไหนพระเอกนางเอกทีมงานแล้วก็แบ่งหน้าที่กันครับ ประชุมเสร็จได้เนื้อเรื่องมาแล้ว เขียนบทครับ เนื้อเรื่องกับบทมันไม่เหมือนกันนะครับ เนื้อเรื่องก็คือเรื่องราวก็เหมือนเราอ่าน นวนิยายทั่วไปก็คือการเล่าเรื่องไป แต่ว่าการเขียนบทก็คือแยกย่อยออกมาว่าให้นักแสดงคนไหนพูดอะไรยังไงบ้างครับ ทีนี้การวางแผนในการถ่ายทำนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเหมือนที่บอกเมื่อกี้ก็คือ ในฉากมันบอกว่าเป็นฉากกลางคืน แต่เราไม่สามารถไปถ่ายกลางคืนได้นะครับ อันนี้เป็นฉากจากหนังแล้วก็ฝั่งนี้เป็น MV ทีนี้ เราต้องการอย่างนี้แต่มันถ่ายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องวาดไว้ก่อนว่าเราต้องการอย่างนี้นะ แล้วไป ปรึกษาคนที่เขาทำเป็น แล้วก็คนที่เขาทำเป็นก็จะบอกว่าเอาคุณไปถ่ายอย่างนี้มานะเดี๋ยวผมจะทำให้ ก็ไปถ่ายกลางวันมาทำเป็นกลางคืนครับผมอย่างนี้นี่หลังจากที่เราวางแผนเสร็จอย่างนี้นะครับเราก็ไปถ่ายมาอย่างนี้แล้ว เฮ้ยทำไงอ่ะก็ส่งให้คนที่เขาทำเป็นสิครับเขาจะทำออกมาให้เป็นอย่างนี้ ครับผมเราก็จะได้ฟุตเทจงานมาขั้นตอนต่อไปครับซ้อมครับ ไม่ว่าจะเป็นบทอะไรก็ตามยิ่งเป็นหนังรักเราต้องยิ่งใช้ acting ร่วมกันระหว่าง พระเอกและนางเอกสมมุติว่าเราซ้อมคิวนี้ ปุ๊บเวลาไปถ่ายจริงมันก็จะทำให้มันง่ายขึ้นครับ คือเรารู้คิวแล้วเวลาไปถ่ายจริงก็ลงได้เลย แล้วก็เปิดกองครับดูมุมครับการหามุม คือ มุมกล้องยิ่งแปลกคนยิ่งอยากดูเพราะฉะนั้น มุมนี้มันจะได้ภาพยังไง มุมนี้มันก็จะได้ภาพนี้ครับ ครับ มุมสูงนะครับก็จะเป็นมุมที่แปลกออกไปอีก ถ่ายทำครับผมลงกองถ่าย บรรยากาศ แล้วก็ปิดกองครับ สรุปก็เช็คไฟล์หรือว่าเช็ค footage คราวก่อนมี คนขอไว้ ว่าอะไรนะขอดู Fast 6ไม่มีครับ มีแต่ Fast 4 Fast 4ไปดูแล้วกัน3 นาที โอเคครับทีนี้เราจะลงไปถ่ายทำจริงๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ เพื่อนเรามาเล่าให้ฟังว่าเราจะถ่ายทำกันยังไง เชิญครับ ต้องให้เขาเป็นผู้กำกับนะครับผู้กำกับฟุกครับ เชิญครับ
พระเอกกับนางเอกจะตามหากัน แล้วก็ ทั้งสองคนยังไม่รู้เลยว่าเนื้อคู่ของตัวเองอ่ะเป็นใคร
มั่นใจว่าเซลเรื่องนี้
ใช่ครับ มั่นใจครับ
เปิดกล้องเปิดกล้อง
เย้
ไปทั้งหัวใจ ที่ก็ยังสงสัย
บรรยากาศนะครับ เอามาครับมา
ลึก ข้างใน บางคืนก็เหงาแทบทนไม่ไหว
ขืนเลยครับพระเอกครับพระเอก
คนหนึ่งคนของฉันคนนั้นเป็นใคร ก็ยังต้องค้นต้องหา
กันต่อไปยังคงรอคอยความรักให้ผ่านเข้ามา ยังคงคอยตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหายยังรอใครคนนั้นแม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังเก็บความรักรอให้เธอผ่านมายังคงจะตามค้นหาต่อไป ยังมีจริงๆใช่ไหมสักคนสำหรับฉันคนที่จะเติมชีวิตครึ่งครึ่งกลางกลาง ของฉันให้เต็มเสียที รอเพียงใครคนนั้นจะผ่านเข้ามารอวันที่การค้นหาของฉันถึงจุดหมายรอเธอคนสุดท้ายที่ฉันจะยอมมอบทั้งใจ รอใครคนนั้นที่ฉันจะรักตลอดไป
เอาละครับหลังจากที่เราได้ไป ลงปฏิบัติ งานจริงนะครับ ทุกคนครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
ข้างหลังเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
ครับผมโอเค หลังจากที่ได้ตกลงกันไว้นะครับกับสำหรับคะแนน และก่อนอื่นเรามาเช็คชื่อกันก่อน วันนี้20คะแนนนะครับ 4/1 ก่อนนะครับ ชาติชายครับ
มาครับ
โสพลครับ ขอนัดหมายในสัปดาห์ต่อไปนะครับหลังจากสัปดาห์นี้เราถ่ายทำเสร็จแล้วสัปดาห์ต่อไป ครูจะพาตัดต่อนะครับผมก็มาดูกันว่างานที่เราถ่ายมา ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะออกมาเป็นลักษณะยังไงนะครับโอเควันนี้เลิกเรียนได้ครับผม หัวหน้าบอกครับ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับผม
หนูอยู่ไกลไกลไกล อยากให้คุณหันมอง โรงเรียน ของหนู